สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับครูณเดชน์อีกเช่นเคยนะครับกับ Aksorn Learn นั่นเองครับวันนี้ครูณเดชน์ก็มาสอนในวิชาคณิตศาสตร์ป สอง นั่นเองเหมือนเดิมเลยครับนักเรียนโอเคนะซึ่งเดี๋ยวครูเดชน์ขอถามนิดนึงก่อนว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเอ๊ะใครจำได้บ้างครับว่าครูเดชน์สอนเรื่องอะไรไปนะสอนเรื่องอ่าการดีดูแผนภูมิแล้วก็ไปตอบคำถามจากโจทย์ปัญหานั่นเองโอเคไหมดังนั้นนักเรียนรู้จักแผนภูมิรูปภาพไปแล้วดูข้อมูลเป็นแล้วตอบคำถามเป็นแล้วแต่บางคนอาจจะยังไม่แม่นดังนั้นวันนี้ครูเด่นจะพานักเรียนไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมได้ไหมครับได้ไม่ได้ได้เนาะโอเคดังนั้นถ้าได้ใครพร้อมแล้วมาดูไปพร้อมๆกับครูเด่นเลยแล้วคนไหนที่ยังไม่ได้ทำแบบฝึกหัดมาหยุดคลิปไว้ก่อนไปทำแบบฝึกหัดมาก่อนนะครับโอเคนะทำเสร็จปุ๊บก็มาดูคลิปเฉลยของครูเด่นปั๊บเลยโอเคนะมาดูครับข้อที่สี่นั่นเองครับข้อนี้ เขาบอกว่าเป็นแผนภูมิแสดงจำนวนนักเรียนที่ทำกิจกรรมต่างๆครับหลังเลิกเรียนของนักเรียนชั้นป สอง อ่ะมาดูครับได้แก่อะไรบ้างนี่มาดูนะหลังเลิกเรียนนักเรียนทำอะไรกันบ้างมาดูหนึ่งครับอ่านหนังสือใครอ่านหนังสือบ้างโอ้ยกมือกันน้อยมากนะโอเคนะดังนั้นอ่านหนังสือมีอยู่สามรูปนะครับ อ่ะครูเรนขอเขียนให้ดูเลยนะเล่นกีฬาเป็นรูปฟุตบอลมีอยู่สี่รูป เล่นดนตรีมีอยู่สี่รูป เลี้ยงสัตว์มีอยู่ห้ารูปครับและปลูกต้นไม้มีอยู่สองรูปโอเคนะดังนั้นนักเรียนดูข้อกำหนดนิดนึงครับเขากำหนดให้ รูปอุปกรณ์หนึ่งรูปแทนจำนวนนักเรียนกี่คนนะสิบคน ดังนั้น อ่านหนังสือมีสามรูปครับดังนั้นหนึ่งรูปมีสิบคนโอเคไหมเออหนึ่งรูปมันแทนด้วยสิบคนดังนั้นสามรูปก็ต้องเป็น เออเก่งมากครับนักเรียนก็ต้องเป็นสามสิบก็จับสามคูณด้วยสิบเท่ากับ สามสิบนั่นเองต่อไปครับเล่นกีฬาก็ต้องเป็นสี่คูณกับ สิบจะได้สี่สิบคน เล่นดนตรีครับสี่คูณกับสิบจะได้สี่สิบคน เลี้ยงสัตว์ครับห้าต้องเอาไปคูณกับเท่าไหร่ด้วยนะครับนักเรียนคูณกับ สิบนั่นเองอย่าลืมครูเรียนสอนไปแล้วว่าแบบนี้ ให้เอาตัวเลขที่ไม่ใช่ศูนย์มาคูณกันแบบนี้ก่อนโอเคนะห้าคูณกับหนึ่งเป็นห้าแล้วก็ใส่ศูนย์ตามท้ายมาหนึ่งตัวก็เป็นห้าสิบนั่นเองและสุดท้ายครับนักเรียนปลูกต้นไม้ สองคูณกับสิบไหนตอบครูชื่นใจครับเป็นโอ้โหสุดยอดครับเป็นยี่สิบนั่นเองโอเคนะ ดังนั้นตอนนี้นักเรียนได้จำนวนนี่จำนวนนักเรียนมาแล้วนะว่ามีทำกิจกรรมอะไรบ้างหลังเลิกเรียน อ่านหนังสือสามสิบคนครับเล่นกีฬาสี่สิบคนเล่นดนตรีสี่สิบคนเลี้ยงสัตว์ห้าสิบแล้วก็ปลูกต้นไม้ยี่สิบคนนั่นเองโอเคนะ อ่ะถ้านักเรียนได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนักเรียนต้องไปตอบคำถามนั่นเองครับโอเคนะดังนั้นมาช่วยครูนักเรียนตอบคำถามนิดนึงครับเริ่มการกับข้อที่หนึ่งเลยโอเคนะข้อที่หนึ่งเขาถามว่ามีนักเรียนชั้นป สอง ทำกิจกรรมต่างๆหลังเลิกเรียนดังนี้ครับ อ่านหนังสือจำนวนกี่คนครับอ่านหนังสือสามสิบคน นักเรียนก็ไปดูในแผนภูมิรูปภาพแล้วก็ตอบคำถามให้เรียบร้อยเนาะเล่นกีฬาครับ เล่นกีฬาสี่สิบคนตรงนี้นั่นเองโอเคนะเมื่อกี้นักเรียนทำมาแล้วนะ ตอบรัวๆเลยครับเล่นดนตรีครูเรียนขอย้อนกลับไปนะเล่นดนตรีตั้งกี่คนสี่สิบคนโอเคนะและก็ เชิบ เลี้ยงสัตว์กี่คนครับนักเรียนเลี้ยงสัตว์ห้าสิบคนแล้วก็ปลูกต้นไม้อีกยี่สิบคนนั่นเองนักเรียนตอบทีเดียวเลยนะเลี้ยงสัตว์กี่คนห้าสิบคนและปลูกต้นไม้กี่คนยี่สิบคนนั่นเองเดี๋ยวข้อที่หนึ่งนักเรียนตอบคำถามเรียบร้อยแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมเอ่ยใช่ไหมอ่าดันถ้าตรงนี้ไม่ยากขอต่ออีกนิดนึงได้ไหมครับได้เนาะอ่ะไปดูต่อกันอีกครับมาดูข้อที่สองครับทีนี้มันอยู่คนละหน้ากันนักเรียนนักเรียนต้องเลื่อนไปเลื่อนมาได้ไหมเอ่ยได้เนาะเออแต่ถ้านักเรียนมีหนังสือแบบฝึกหัดอยู่นักเรียนก็เปิดไปเปิดกลับได้มันจะง่ายกว่านั่นเองดังนั้นมาดูข้อที่สองครับเขาถามว่ากิจกรรมใดที่มีจำนวนนักเรียนทำกิจกรรมมากที่สุดย้อนกลับไปดูนะมากที่สุดนะครับ ย้อนกลับไปครับมากที่สุดแสดงว่าจำนวนรูปของมันต้องมากที่สุดด้วยดังนั้นใครมากสุดครับเลี้ยงสัตว์นั่นเองแล้วนักเรียนต้องตอบว่าอะไรครับข้อนี้เขาถามว่ากิจกรรมใดที่มีจำนวนนักเรียนทำกิจกรรมมากที่สุดก็คือตอบว่าเลี้ยงสัตว์นั่นเอง โอเคนะ ชุบอ่ะนักเรียนก็เขียนไปให้เรียบร้อยครับ นี่ห้ามเขียนผิดเนาะอ่ะมาดูต่อข้อที่สามครับนักเรียนเขาถามว่ากิจกรรมใดที่มีจำนวนนักเรียนทำกิจกรรมเมื่อกี้ถามมากที่สุดไปแล้วตรงนี้ถามน้อยที่สุดบ้างครับดังนั้นย้อนกลับไปดูครับ น้อยที่สุดก็แสดงว่า ต้องมีจำนวนรูปน้อยที่สุดใครเอ่ยใครเอ่ยเจอแล้วครับคุณได้เจอแล้วนักเรียนเจอหรือยังเจอแล้วใช่ไหมครับตอบว่าปลูกต้นไม้นั่นเองโอเคนะเพราะปลูกต้นไม้แค่ยี่สิบคนแค่นั้นครับดังนั้นมาตอบครับตรงนี้ก็คือตอบว่าปลูกต้นไม้ โอเคนะอ่ะข้อที่สี่ครับนักเรียนเขาถามว่ากิจกรรมใดที่มีจำนวนนักเรียนทำกิจกรรมเท่ากันเอาแล้วครับ เท่ากันดังนั้นจำนวนรูปของเขาต้องเท่ากันด้วยย้อนกลับมาดูครับเอ๊ะอันไหนนะเท่ากันนักเรียนเจอหรือยังนะใครอยากตอบข้อนี้ครับยกมือหน่อยโอ้โหนี่ มีคนยกมือมาแล้วนะตอบหน่อยครับกิจกรรมไหนที่เท่ากันนะเล่นกีฬากับกับเล่นดนตรีนั่นเองเก่งมากครับเพราะเล่นกีฬามีอยู่สี่สิบคนแล้วก็เล่นดนตรีก็สี่สิบคนนั่นเองดังนั้นตอบครับว่าอ่า เล่น กีฬากับ เล่นดนตรีนั่นเองครับโอเคนะได้มาแล้วครับขอต่อข้อที่ห้าด่วนจีเลยได้ไหมเออได้นะครับเดี๋ยวนักเรียนช่วยครูเรียนตอบคำถามข้อที่ห้านะข้อนี้จะยาวหน่อยนักเรียนอ่านให้ละเอียดนะเขาถามว่า จำนวนนักเรียนที่ทำกิจกรรมอ่านหนังสือ ไปดูอ่านหนังสือครับ อ่านหนังสือ น้อยกว่าจำนวนนักเรียนที่ทำกิจกรรมเล่นกีฬาเดี๋ยวเขาถามสองอย่างครับนักเรียนอ่านหนังสือกับเล่นกีฬาครูเรียนไปดูตัวเลขมาก่อนนะอ่านหนังสือกับเล่นกีฬาครับย้อนกลับไปอ่านหนังสือกี่คนสามสิบคนเล่นกีฬาสี่สิบคนโอเคนะดังนั้นอ่านหนังสือตรงนี้คือสามสิบคนแล้วก็เล่นกีฬาคือสี่สิบคนเขาถามว่าอ่านหนังสือเนี่ยน้อยกว่าเล่นกีฬาอยู่กี่คนนั้นสามสิบน้อยกว่าสิบอยู่โอ้โหสุดยอดครับน้อยกว่าอยู่สิบคนนั่นเองนี่ หรือถ้านักเรียนจะเขียนก็คือเป็นสี่สิบลบสามสิบเท่ากับสิบคนนั่นเองได้ไหมเออได้นะ ดังนั้นขอต่อรัวๆเลยครับข้อที่หกนะครับมาดูครับข้อนี้ เขาถามว่าจำนวนนักเรียนที่ทำกิจกรรมเลี้ยงสัตว์ครับเอาแล้วครับไปดูเลี้ยงสัตว์กันเลยมากกว่าจำนวนนักเรียนที่ทำกิจกรรมปลูกต้นไม้ ดังนั้นครูเรียนไปดูมาสองกิจกรรมนะคือเลี้ยงสัตว์กับปลูกต้นไม้ครับไปดู เลี้ยงสัตว์ตึนๆห้าสิบคนแล้วก็ปลูกต้นไม้ยี่สิบคนนั่นเองดังเลี้ยงสัตว์ห้าสิบคนครับแล้วก็ปลูกต้นไม้ยี่สิบคนเขาถามว่ายังไงนะ นักเรียนที่ทำกิจกรรมเลี้ยงสัตว์เนี่ยมากกว่าจำนวนนักเรียนที่ทำกิจกรรมปลูกต้นไม้กี่คนก็ต้องห้าสิบลบยี่สิบเท่ากับ โอ้โหสุดยอดมากครับสามสิบคนนั่นเองโอเคนะเห็นไหมว่าไม่ยากเลยจริงไหมครับจริงนะเออเห็นไหมฮะว่าแผนภูมิรูปภาพของนักเรียนเนี่ยไม่ได้ยากนะดังนั้นไปตอบคำถามต่อได้ไหมอ่าได้เดี๋ยวคุณขอดูก่อนว่าหน้านี้เหลืออีกกี่ข้อนะครับ หุยนักเรียนครับเหลืออีกสี่ข้อดังนั้นคนไหนอยากตอบรีบยกมือนะไม่งั้นไม่ทันนะครับโอเคนะแล้วมาดูข้อที่เจ็ดครับนักเรียนเขาถามว่าจำนวนนักเรียนที่ทำกิจกรรมอ่านหนังสือ อ่านหนังสือจ้ะพี่จ๋ารวมครับนักเรียนรวมกับรวมรวมคือต้องเอามันมาทำอะไรกัน เอามันมาบวกนั่นเองเก่งมากครับอ่านหนังสือรวมกับจำนวนนักเรียนที่ทำกิจกรรมเล่นกีฬาครับนั้นไปดูอ่านหนังสือกับเล่นกีฬามาก่อน อ่านหนังสือเท่าไหร่สามสิบเล่นกีฬาเท่าไหร่สี่สิบเอามารวมกันดังนั้นก็จะได้ว่า สามสิบบวกกับสี่สิบเป็นเท่าไหร่นะเป็นเออเก่งมากครับเป็นเจ็ดสิบคนนั่นเอง เห็นไหมฮะว่าไม่ได้ยากเลยใช่ไหมเอ่ยเนาะโอเคครับดังนั้นถ้าไม่ได้ยากนักเรียนทำมาก่อนนะแล้วก็มาตรวจสอบคำตอบไปพร้อมๆกับครูณเด่นโอเคนะครับจะได้เป็นการฝึกฝนอีกทางหนึ่งมาต่อข้อที่แปดกันครับข้อที่แปดเขาถามว่าจำนวนนักเรียนที่ทำกิจกรรมเลี้ยงสัตว์ครับนี่ ครูเด่นขอเปลี่ยนเป็นปากกาสีแดงบ้างนะอ่าเลี้ยงสัตว์ครับรวมกับจำนวนนักเรียนที่ทำกิจกรรมเล่นดนตรี ได้กี่คน เลี้ยงสัตว์กับเล่นดนตรีครับขอแวบไปดูนะเลี้ยงสัตว์ตั้งห้าสิบคนเล่นดนตรีตึ้งตึ้งสี่สิบคนแฮ่เขาเอามารวมกันนักเรียนต้องตอบในใจแล้วนะว่ารวมกันได้กี่คนครับ กี่คนนะก็คือห้าสิบบวกกับสี่สิบเท่ากับเก้าสิบคนนั่นเองเหลือแค่สองข้อสุดท้ายแล้วนี่คนไหนอยากตอบเตรียมตัวยกมือนะครูได้อ่านโจทย์ข้อเก้าปุ๊บอ่าถ้าครูอ่านเสร็จปุ๊บนักเรียนตอบปั๊บเลยนะมาดูครับข้อที่เก้าเขาถามว่าจำนวนนักเรียนที่ทำกิจกรรมอ่านหนังสือ ใครยังจำไม่ได้เมื่อกี้ย้อนกลับไปดูนะแต่ครูเด่นจำได้แล้วครับว่าหนังสือกี่คนนะสามสิบคนโอเคนะรวมกับจำนวนนักเรียนที่ทำกิจกรรมปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้กี่คนครับนักเรียนใครจำได้บ้างโอ้โหเก่งมากบางคนไม่ต้องเปิดกลับไปดูแล้วนะจำได้แล้วว่าปลูกต้นไม้กี่คนครับยี่สิบคนนั่นเอง โอเคนะ มีจำนวนมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับเอาแล้วครับดังนั้นข้อนี้เขาถามว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ จำนวนนักเรียนที่ทำกิจกรรมเลี้ยงสัตว์ เอถ้าใครจำไม่ได้เปิดกลับไปดูครับว่าเลี้ยงสัตว์กี่คนแต่ครูเล่นจำได้อ่ะเผื่อบางคนจำไม่ได้ครูเปิดให้ดูแวบแม่เลี้ยงสัตว์คือห้าสิบคนนั่นเองเห็นไหมเห็นนะอ่ะเดินมาดูครับ ข้อนี้นะเลี้ยงสัตว์ห้าสิบคนที่นักเรียนอ่านดีๆนะข้อนี้โจทย์จะยาวมากๆเลยอ่านอีกหนึ่งครั้งครับเขาถามว่าอะไรจำนวนนักเรียนที่ทำกิจกรรมอ่านหนังสือรวมกับ จำนวนนักเรียนที่ทำกิจกรรมปลูกต้นไม้อ่านหนังสือเท่าไหร่ครับสามสิบปลูกต้นไม้ยี่สิบดันรวมกันเป็นเท่าไหร่ห้าสิบคนห้าสิบคนนะ ห้าสิบครูเขียนไว้ก่อนแล้วกิจกรรมเลี้ยงสัตว์เท่าไหร่ห้าสิบคนมันเป็นไงกันพอดีครับนักเรียนมันเท่ากันดังนั้นข้อนี้นักเรียนต้องเติมคำว่าอะไรครับเท่ากันนั่นเองโอเคนะนักเรียนก็เขียนให้เต็มๆก็ได้ว่าจำนวนนักเรียนที่ทำกิจกรรมอ่านหนังสือรวมกับกิจกรรมปลูกต้นไม้ เท่ากับเออจำนวนนักเรียนที่ทำกิจกรรมเลี้ยงสัตว์นั่นเองแต่ครูเรียนไม่เขียนนะมันยาวครูเรียนเขียนแค่ว่ามันเป็นไงกันครับมันเท่ากันนั่นเองโอเคนะใครจะเขียนเท่ากันหรือเขียนเท่ากับก็ได้นะครับไม่ผิดและข้อสุดท้ายสำหรับหน้านี้ครับนักเรียนอ่ามาช่วยครูเรียนตอบคำถามข้อที่สิบนะ อ่านจบรีบตอบเลยนะครับเขาถามว่า นักเรียนที่ทำกิจกรรมต่างๆหลังเลิกเรียนมีจำนวนทั้งหมดกี่คนย้อนกลับไปดูแล้วก็ถามทั้งหมดเลยนะครับนักเรียนทั้งหมดนักเรียนต้องจับมารวมกันทั้งหมดครับย้อนกลับไปดูทีนี้ครูเรียนขอบวกในใจได้ไหมเออไม่ถนัดคิดนอกใจนะโอเคท่านมาดูครับ อ่านหนังสือสามสิบรวมกับสี่สิบเป็น เจ็ดสิบแล้วนะเจ็ดสิบรวมกับอีกสี่สิบเป็นติ๊กตอกติ๊กตอกหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบรวมกับอีกห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบรวมกับอีกยี่สิบเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนั่นเอง ดังนั้นนักเรียนก็ตอบครับว่านักเรียนที่ทำกิจกรรมต่างๆหลังเลิกเรียนมีจำนวนทั้งหมดกี่คนนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบคนนั่นเอง โอเคเนาะอ่า ดังนั้นตอนนี้นักเรียนตอบคำถามเสร็จไปแล้วสิบข้อ อ่ะดังนั้นตอนนี้เชื่อว่านักเรียนหลายคนเนี่ยน่าจะเออเริ่มทำแบบฝึกหัดได้แล้วบางคนคล่องแล้วนะแต่คนที่ยังไม่คล่องย้ำว่าไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวครูเรียนพานักเรียนไปฝึกทำเพิ่มอีกสักนิดได้ไหมนิดเดียวได้ไหมเอ่ยนิดนึงอ่าโอเคนะเดี๋ยวไปนิดเดียวครับนักเรียนมาดูต่อครับตรงนี้ข้อที่ห้า เป็นแผนภูมิแสดงอะไรครับนักเรียนจำนวนต้นไม้ที่นักเรียนปลูกในโครงการปลูกป่าชายเลนนั่นเองอ่ามาดูซิว่าเราไปปลูกป่าชายเลนเนี่ยมีต้นอะไรกันบ้าง ต้นถั่วขาวครับ สองรูปโอเคนะตรงนี้นะสองรูป ต้นแสมขาวบางคนอ่านว่าแสมขาวไม่ใช่นะนักเรียนอ่านว่าแสมขาวนะเออตรงนี้กี่รูปครับสี่รูปต้นโกงกางครับสอง สี่และหกรูป ต้นจากครับสอง สี่ ห้าคนบอกจากใครคะไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> โอเคนะจากคนที่ไปปลูกนะนักเรียนโอเคนะและสุดท้ายครับเป็นต้นตีนเป็ดทะเลกี่รูปครับสามรูปโอเคนะซึ่งนักเรียนก็ต้องอ่านก่อนว่าข้อกำหนดของเขาคือเขาบอกว่ากำหนดให้รูปต้นไม้หนึ่งรูปนะครับนักเรียนแทนจำนวนต้นไม้กี่ต้นนะห้าสิบต้นเอาแล้วครับ ดังนั้นถั่วขาวมีอยู่สองรูปหนึ่งรูปแทนห้าสิบต้นสองรูปก็ต้องเป็นเออหนึ่งร้อยก็คือจับสองไปคูณกับห้าสิบนั่นเองท่านครูเรียนจะเขียนได้ว่าสองคูณกับห้าสิบนี่ใครจำได้ครับครูเรียนบอกว่าทำไงนะ จับสองคูณกับห้าครับสองคูณกับห้าเป็นสุดยอดครับเป็นสิบแล้วก็ใส่ศูนย์ตามท้ายมาหนึ่งตัวเพราะมันเหลือศูนย์อีกหนึ่งตัวนั่นเองดังนั้นเป็นเท่าไหร่ครับนักเรียนเป็นหนึ่งร้อยเนาะอ้าว เชื่อมตรงนี้ เลขศูนย์ครูเรียนสะดุดนิดนึงครูขอเขียนใหม่เชื่อมเป็นหนึ่งร้อยแบบนี้นะ ดังนั้นมาดูต้นแสมขาวครับ สี่ก็ต้องไปคูณกับเท่าไหร่เอ่ยคูณกับห้าสิบครับนี่ สี่คูณกับห้าสิบหรือนักเรียนจะเอาห้าสิบบวกกันสี่ตัวก็ได้ได้เท่าไหร่นะได้โอ้โหสุดยอดครับห้าคูณสี่ สี่คูณห้าเป็นยี่สิบนั่นเองแล้วใส่ศูนย์เติมท้ายมาอีกหนึ่งตัว ต้นโกงกางครับ หกคูณกับห้าสิบครับเท่ากับเท่าไหร่นะหกคูณห้าเป็นสามสิบเติมศูนย์อีกหนึ่งตัวแล้วก็ต้นจาก ห้าคูณกับห้าสิบเท่ากับ ห้าคูณกับห้าเป็นยี่สิบห้าโอเคนะ อ่าเดี๋ยวคุณเรียนขอเลื่อนนิดนึงมันจะไปล้ำไปต้นตีนเป็ดแล้วนะโอเคนะมาดูครับตรงนี้แล้วอย่าลืมเติมศูนย์อีกหนึ่งตัวเป็นสองร้อยห้าสิบนั่นเองและสุดท้ายครับนักเรียนต้นตีนเป็ดทะเลครับมีอยู่กี่รูปสามรูปต้องคูณเท่าไหร่นะคูณห้าสิบนั่นเองครับมาตรงนี้ครับ สามคูณกับห้าเป็นเป็นโอ้โหสุดยอดอีกแล้วเป็นสิบห้าใช่สิบห้าต้นไหมไม่นักเรียนลืมอะไรลืมเติมศูนย์ไปหนึ่งตัวครับโอเค ดังนั้นตอนนี้นักเรียนจะได้มาแล้วครับว่าตรงนี้ครูขอลบนะเป็นสองคูณกับห้าสิบอ่ะทีนี้จำนวนต้นไม้ครูจะไฮไลท์เป็นสีแดงไว้ให้ ต้นถั่วขาวเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งร้อยต้นนี่ต้นแสมขาวสองร้อยต้นต้นโกงกางสามร้อยต้นต้นจากครับอืม จากฉันให้เธอเอาไม่ใช่นะโอเคนะเรียนนะสองร้อยห้าสิบต้นและสุดท้ายต้นตีนเป็ดทะเลครับหนึ่งร้อยห้าสิบต้นนั่นเอง ได้มาแล้วเสร็จสมเดวแก้วแก้วแล้วนักเรียนทำไงต่อก็ต้องไปตอบคำถามนั่นเองไหนใครพร้อมที่จะตอบคำถามให้ครูเรียนแล้วบ้าง เตรียมนะรอบนี้ครูเรียนไม่ตอบให้นะให้นักเรียนตอบนะครับโอเคนะไปดูครับ หน้านี้มีอยู่สี่ข้อครับนักเรียนช่วยครูเรียนตอบคำถามนะแล้วข้อที่เหลือที่ครูเรียนไม่ได้สอนให้นักเรียนไปฝึกทำเพิ่มเติมมานั่นเองโอเคนะดังนั้นข้อที่หนึ่งครับนักเรียน นักเรียนปลูกต้นไม้ชนิดใดมากที่สุดครับอ่ามาดู ดังนั้นมากที่สุดก็คือต้องมีจำนวนรูปมากที่สุดก็คือต้นอะไรเอ่ยต้นโกงกางนั่นเองดังนั้นข้อนี้นักเรียนต้องตอบว่าต้นโกงกาง และเขาถามต่อว่าและมีจำนวนกี่ต้นดังนั้นปลูกต้นโกงกางมากที่สุดกี่ต้นครับต้นโกงกางกี่ต้นย้อนกลับไปดูตึมตึมตึมกี่ต้นนะสามร้อยต้นครับโอเคนะแล้วนักเรียนก็ตอบครับว่าต้นโกงกางสามร้อยต้นตอบให้ครบสองคำถามนะไปต่อข้อที่สองครับนักเรียน นักเรียนปลูกต้นไม้ชนิดใดน้อยที่สุดเอาละครับน้อยที่สุดจำนวนรูปต้องน้อยที่สุดคือต้นถั่วขาวนั่นเองนั้นปลูกถั่วขาวกี่ต้นครับหนึ่งร้อยต้นข้อนี้ก็จะตอบว่าต้นถั่วขาว กี่ต้นครับหนึ่งร้อยต้นนั่นเองข้อถามสองคำถามนะ ข้อที่สามครับนักเรียน นักเรียนปลูกต้นไม้ชนิดใดน้อยกว่าต้นจากไปดูต้นจากก่อน ต้นจากเท่าไหร่นะต้นจากสองร้อยห้าสิบครับสามร้อยมันมากกว่าไม่เอาข้อถามน้อยกว่าสองร้อยน้อยกว่าไหมน้อยกว่า ถั่วขาวน้อยกว่าไหมน้อยกว่าต้นตีนเป็ดทะเลน้อยกว่าไหมน้อยกว่าดังนั้นมีน้อยกว่าต้นจากอยู่กี่ต้นครับมีอยู่สามเออสามชนิดก็คือถั่วขาวแสมขาวและก็ต้นตีนเป็ดทะเลตอนนี้ต้องเติมให้ครบครับโอเคนะมีต้นอะไรบ้างนะถั่วขาวครับมี ต้น ถั่วขาว มีต้น แสมขาว และต้นอะไรครับนักเรียน ต้นอะไรนะตีนเป็ดทะเลนั่นเองครับโอเคครับเชิบอ้าว ตรงนี้อืมมาดูครับนักเรียนและต้นตีนเป็ดทะเลนะครับ อ่าเมื่อกี้ครูเด่นจะให้นักเรียนดูนะว่ายังจำได้ไหมว่าภาพของเราเนี่ยที่ครูเด่นแวบหายไปเนี่ยมันคือต้นอะไรและนักเรียนช่วยครูเด่นตอบคำถามข้อสุดท้ายครับนักเรียนข้อที่สี่ครับเขาถามว่านักเรียนปลูกต้นถั่วขาวต้นแสมขาวและต้นตีนเป็ดทะเลรวมกันกี่ต้น ถั่วขาวแสมขาวแล้วก็ตีนเป็ดทะเลนะไปดูครับถั่วขาวหนึ่งร้อยต้นแสมขาวสองร้อยต้นและตีนเป็ดทะเลหนึ่งร้อยห้าสิบต้นเดินจับมารวมกันทั้งหมดครับจะได้ว่า หนึ่งร้อยบวกกับสองร้อยแล้วก็บวกกับหนึ่งร้อยห้าสิบไหนคนไหนเก่งตอบครูหน่อยครับว่าได้ทั้งหมดกี่ต้นครับเท่าไหร่เอ่ยสี่ร้อยห้าสิบต้นนั่นเอง โอเคครับเก่งมากโอเคนะเป็นไงฮะนักเรียน ตารางตรงนี้อ่านักเรียนก็ดูนะว่าอย่าลืมนะว่าในส่วนของแผนภูมิรูปภาพเนี่ยต้องมีทั้งหมดสามส่วนซึ่งได้แก่อะไรบ้างนะมีชื่อแผนภูมิมีตัวแผนภูมิแล้วก็ข้อกำหนดของรูปภาพซึ่งนักเรียนต้องดูให้เรียบร้อยนะครับว่าในโจทย์ข้อนั้นเขากำหนดมาให้ครบถ้วนหรือเปล่าโอเคนะและย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าข้อที่เหลือที่ครูณเด่นไม่ได้สอนไปเนี่ยให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมโดยใช้ควบคู่กับหนังสือของอักษรคณิตศาสตร์ป สอง เล่มที่สองนั่นเองครับวันนี้ครูเด่นก็สอนมาเยอะแล้วเนาะเหนื่อยแล้วครับขอไปเตรียมสอนในคาบหน้าก่อนแล้วกันเราพบกับครูเด่นได้ใหม่ในคาบหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education